ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งาน UltimateInnotech Grand Opening Hybrid Platform สองพันยี่สิบสอง ความยิ่งใหญ่ของมิติใหม่ทางธุรกิจ Golden Timing ช่วงเวลาทองที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นในโอกาสนี้
ที่ทุกท่านนะคะจะได้ฟังต่อจากนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องราวของสินค้าเท่านั้นนะคะ แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็แรงศรัทธา แต่มันคือการส่งต่อสุขภาพที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีไลฟ์สไตล์อย่างที่คุณอยากจะเป็น และรายได้ไร้ขีดจำกัด แบบที่คุณสบายใจและรักษาเครดิตในการบอกต่อได้ตลอดไป
สวัสดีท่านบริหารครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยขอต้อนรับเข้าสู่งานในวันนี้ครับ กับ UltimateInnotech Grand Opening นะครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับ ส่งเสียงดัง ๆ มาครับ ให้กับงานในวันนี้ UltimateInnotech Grand Opening Ladies and Gentlemen.
ความมุ่งมั่นของคนเพียงหนึ่งคน สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีของชีวิตคนได้มากมาย มาเติมเต็มพลังทุกอย่างที่ Ultimate Innotech ค่ะ
เราจึงรวบรวมทุกแพลตฟอร์มไว้ในที่เดียว เพื่อสนับสนุนคุณสู่ความสำเร็จ
ธรรมชาติของตาไม่อาจมองเห็นถึงหัวใจ เพราะฉะนั้นนะครับ ธรรมชาติของใจก็จงอย่าตัดสินใครด้วยสายตา
สร้างครอบครัวนี้ให้เติบโตประสบความสำเร็จพันล้านกับบริษัท Ultimate ไปด้วยกัน
เป็นบริษัทคนไทยสินค้าคนไทย เพื่อชีวิตคนไทยโดยแท้จริงค่ะ เราจะเป็นบริษัทเดียวที่เราจะช่วยเหลือให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้มากที่สุด และเราจะสร้างตำนานไปด้วยกัน นับจากนี้ร่วมกันค่ะ
ใครเจอ Ultimate คนนั้นเป็นคนวาสนาดีค่ะ